ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า นับจากอดีตจนปัจจุบัน คนไทยในต่างประเทศเริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และทุกๆ ครั้งที่คนไทยเดินทางออกนอกประเทศ เพื่อไปอาศัยอยู่ณสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งในโลกนี้ก็ตาม สิ่งหนึ่งที่นำติดตัวไปด้วยอยู่เสมอ นั่นก็คือการนำวัฒนธรรม ประเพณีและความเชื่อ ที่แต่ละคนได้รับการปลูกฝังกันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดมากที่สุด นั่นก็คือการยึดมั่นถือมั่นในพุทธศาสนา
บอกวันนี้ทางผ่านนะคะหลวงพ่อแวะฉันอาหารเพลกันที่นี่ เรากำลังจะเดินทางไปวัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ มีน้ำตกอยู่ที่เรียกว่า Wasserfall ค่ะ และตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เรียกว่าคนมายืนถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งมีความสวยงามมีความเป็นบาวาเรียอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
ณ วันนี้มีชาวไทยจำนวนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมัน ต่างพร้อมใจสามัคคีร่วมใจกันสร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพจำลองขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจคนไทย พร้อมทั้งจัดกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม ตลอดจนเกิดเป็นเครือข่ายในการช่วยเหลือคนไทยในต่างแดน เพราะวัดไทยถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการเชื่อมใจคนไทยในต่างแดนให้เป็นหนึ่งเดียว
ถ้าเรามาเห็นคนไทยที่ อยู่ในต่างแดนเนี่ย บรรยากาศของงานทั่วไปจะเห็นว่าคนไทยแม้อากาศจะหนาวเย็นแค่ไหนนะวัฒนธรรมของไทยเนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะอันนี้แหละคือเป็นหลักฐานสำคัญว่า ไทยเราเนี่ยมีวัฒนธรรมประเพณีที่สืบเนื่องมายาวนานถึงแม้ว่าเราจะไปอยู่แห่งไหนก็ตาม
สำหรับพิธีบวงสรวงและสมโภชพระบรมธาตุดอยสุเทพจำลอง ณ ประเทศเยอรมัน ได้มีการสวดเจริญพุทธมนต์ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จากนั้นจะประกอบพิธีองค์การบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดทั้งหมด เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับพระบรมธาตุดอยสุเทพ ให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข พร้อมกันนั้นได้จัดทำพิธียกฉัตรสู่ยอดพระบรมธาตุเจดีย์
วันนี้พระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ์ ได้มาเป็นประธาน ในการยก ยอดฉัตรพระเจดีย์พระบรมธาตุดอยสุเทพญาติโยมทั้งหลายก็มีความชื่นอกชื่นใจพออกพอใจเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ พร้อมโดยคณะที่ได้เมตตา มากระทำพิธีให้ในวันนี้
ดังนั้นยิ่งคนไทยในต่างแดนมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเพียงใด การก่อกำเนิดวัดไทยในต่างประเทศก็ย่อมปรากฏอยู่ทั่วทุกมุมโลก นับเป็นผลสำเร็จของพระธรรมทูตไทย รวมทั้งยังสร้างทรัพยากรบุคคลในชุมชน ให้มีคุณธรรมเกิดขึ้นในดินแดนต่างๆทั่วโลก